คำสั่งนะครับที่จะใช้ในตอนนี้นะครับก็ ตัวนี้ครับ Door and Window นะครับที่อยู่ใน AECplus นั่นเอง นะครับ คำสั่งตัวแรกครับ Door Plan นะครับคลิกเข้าไป ก็จะมีเมนูให้เราเลือกนะครับ การใช้งาน AECplus นะครับก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการเข้าคำสั่ง แล้วก็เลือกรูปแบบ นะครับ ปรับแก้แล้วก็นำเข้ามาใส่ที่แบบนะครับ เท่านั้นเองจะ เรียบง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากนะครับอ่ะเมื่อเข้ามาที่ตัวเมนูแล้วนะครับ ก็จะมีรูปแบบการเปิด นี่นะครับของประตูประเภทต่างๆ ให้เราเลือกใส่ บางทีเราเลือกเป็น เก้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เปิดคู่บานเลื่อนต่างๆ หรือว่าบานสวิงนี่นะครับ อ่ะผมอยากจะใส่เป็นประตูหน้าบ้าน ผมก็คลิกที่เป็นเปิดคู่ลักษณะนี้นะครับ ด้านล่างนะครับอ่าก็คือความกว้างของประตูนั่นเองนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ อ่าประตูอย่างประตูหน้าบ้านเนี่ยก็จะใหญ่หน่อยใช่ไหมครับ ผมเลือกเป็นสัก เอาเป็นสัก สอง เมตร นี่นะครับ โปรแกรมบอกว่า include frame นะครับ ก็คือรวมทั้งวงกบเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับ ด้านขวาครับ ก็จะเป็นในเรื่องการปรับความหนาของประตูนะครับ วงกบนะครับ แล้วก็ความลึกนะครับ frame depth ก็คือก็เท่ากับตัวผนังนั่นเองนะครับ สิบ เซน ด้านล่างลงมานะครับตรงนี้สำคัญนะครับ Door position นะครับ การใส่ประตูของโปรแกรม AECplus เนี่ย ก็จะมีอยู่หลายแบบด้วยกันนะครับ แต่จะมี สอง แบบใหญ่ๆที่ผมแนะนำให้เลือกใช้นะ หนึ่ง close to one side ครับ ก็คือเวลาเราใส่ประตูเนี่ย เราอยากให้มันชิดไปที่ ด้านใดด้านหนึ่งของ center ใช่ไหมครับ ปกติเราก็จะมีผนังแล้วก็มีเสา เสาก็จะมักจะเป็น center เป็นเส้น grid ต่างๆ ถ้าเราเลือก close to one side นะครับ ก็มันก็จะชิดไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมลองเลือกให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ตัวต่อไปนะครับ middle of wall ตัวนี้ก็คือเราเลือกกึ่งกลางของผนังของช่วงผนังสมมุติว่าเรามี เส้น grid line สองเส้นนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ย เราจะใส่ประตูนะครับให้อยู่ตรง center อ่ะเราก็เลือกเป็น middle of wall นั่นเองนะครับ ด้านล่างนะครับใส่สัญลักษณ์ประตูไหมนะครับ ใส่เส้นระหว่างเฟรมหรือเปล่านะครับนี่ อ่ะสมมติผมตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ผมเลือกเป็น middle of wall นะครับ แล้วก็เลือกเป็นบานคู่นะครับ แล้วก็ความกว้างเนี่ยเท่ากับ สอง เมตร วิธีการใส่ครับ ก็คลิกที่โอเค จากนั้นนะครับ ประตูหน้าบ้านผมอยู่บริเวณนี้นี่นะครับ ผมก็คลิก ครอบครับผม นะ การใส่ประตูหน้าต่างของโปรแกรม AECplus นะครับ ก็คือคลิกครอบ ที่ผนังตรงๆเลยนะครับ คลิกครอบไปก่อนเลยนะครับ เห็นไหมครับ โปรแกรมก็จะ แทรกประตูเข้าไปนั่นเองนะครับ แล้วก็จะทำการตัดเส้นบริเวณนี้ให้ด้วยนะครับ เวลาใส่ประตูเข้าไปแล้วนะครับยังไม่จบคำสั่งนะครับโปรแกรมจะถามว่า จะสลับ flip นะครับจะ flip ออกเปิดเข้าเปิดออกไหมนะครับ อย่างตรงนี้นะครับประตูหน้าบ้านเรามักจะเปิดออกใช่ไหมครับจะ ผู้ที่อยู่ภายในบ้านนะครับ เปิดออกไปนะครับ ผมก็พิมพ์ Y ครับสังเกตมันจะมีขึ้น N N ก็คือ confirm ว่าด้านนี้โอเคแล้วนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้ประตูมัน flip ให้พิมพ์ Y แล้วก็ enter ครับ ประตูก็จะ สลับนะครับ ไปเปิดอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนี่นะครับ อลองวัดดูนะครับ นะครับ มันเปิดก็จะ สอง เมตร รวมวงกบด้วยนั่นเอง แต่ไม่รวมเสา N นะครับนี่ นี่นะครับ เป็นการใส่ประตูนะครับอ่าลองมาใส่รูปแบบอื่นๆดูบ้างนะครับ ผมก็ไปที่ Door plan เหมือนเดิมนะครับ ผมใส่เป็นอ่าเป็น เปิด เก้าสิบ แล้วกัน ให้ประตูที่ห้องน้ำนะครับ ผมก็คลิกจากนั้นตรง Door position นะครับ ที่ผมแจ้งไว้เปลี่ยนเป็น close to one side นะครับ โอเค ประตูห้องน้ำผมอยากให้เปิดบริเวณนี้นะครับ ผมก็คลิก ครับนี่ มันก็จะชิดอีกฝั่งหนึ่งนั่นเอง ถ้าผมอยากจะให้มันสลับก็เปิดเข้าไปก็ได้นี่นะครับ สังเกตว่านะครับ มันจะกินเข้าไปในผนังนะครับ พวกนี้นะครับเราสามารถที่จะเลื่อนได้นะครับ ปรับใส่ต่างๆนะครับ ตัวไหนที่วางไปแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ คลิก ครอบ copy นะครับ ปรับแต่งแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็จะค่อนข้างง่ายทีเดียวนะครับอ่ะอันนี้การใส่เป็นประตู close to one side นะครับ ทีนี้การใส่หน้าต่างนะครับ ก็จะคล้ายกันครับ เพียงแต่เราเปลี่ยนจากเมนู Door plan นะครับ มาที่ตัวนี้ครับ แปลนหน้าต่างนั่นเองนี่ครับ คลิก เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมี select window type ให้เราเลือกว่าเราจะเลือกหน้าต่างแบบไหน ก็จะมีตามรูปเลยครับ ติดใต้เปิดเดี่ยวเปิดคู่จนถึงบานกระทุ้งนั่นเอง ด้านล่างนะครับ ความหนาของเฟรมต่างๆ frame depth นะครับ ความกว้างนะครับ แล้วก็ความหนานะครับ เหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องของการเลือกระยะของวงกบของขอบ นั่นเอง ด้านล่างครับ จะคล้ายๆกับประตูนะครับ แต่เปลี่ยนจากคำว่า close to one side เป็น from side แล้วก็ from middle อันนี้ผมเลือกเป็นจาก middle ตรงกลางแล้วกันนะครับ ด้านขวานะครับ window option นะครับ จะตัดผนังออกไหมนะครับ อันนี้ก็ติ๊กไว้นะครับนี่ แล้วก็ใส่ symbol หรือเปล่านั่นเอง อย่างเช่นผมเลือกเป็นบานเปิดคู่แล้วกัน นะครับ จากนั้นผมก็โอเค หน้าต่างผมใส่ตรงนี้ คลิกครอบเหมือนกันครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ก็คือโปรแกรมจะถามว่าที่ command line ด้านล่างครับ number of window นะครับนี่หน้าต่างเราอยากใส่กี่บาน อืมนะครับ ตรงนี้จะ เราไม่ได้เลือกตั้งแต่ต้นนะครับ เรามาเลือกที่คำสั่งย่อยตรงนี้นะครับ อย่างเช่น default ของโปรแกรมเนี่ยอยู่ที่ สาม บาน ผม ถ้าผมบอก สาม ก็เคาะ enter ผ่านนั่นเอง นะครับ จากนั้นอย่าลืมนะครับ ผมเลือกว่าการติดตั้งหน้าต่างจากกึ่งกลางของผนัง นะครับของ center สองตัวนี้นะครับ ฉะนั้น สังเกตไหมครับ โปรแกรมก็จะไกด์ให้นะครับจาก center เนี่ยออกไปเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ผมบอกว่า จาก center ตรงกลางนะครับ ถึงขอบผนังเนี่ยประมาณเมตรหนึ่งนะครับปึ๊บ นะครับ โปรแกรมก็จะ center จากตรงกลางนะครับ แล้วก็จนถึง วงกบนะครับ ตัวนี้ หนึ่ง เมตรนั่นเอง เช่นเคยครับ หน้าต่างก็เหมือนกับประตูนะครับ ก็คือ ไม่ไม่มีหน้าต่างเปิดเข้านะครับ บ้านเราเนี่ยเนาะ เราก็ต้องเป็นหน้าต่างเปิดออกนะครับ ให้เราทำยังไงครับ ก็คือพิมพ์ตัว Y แล้วก็ enter นั่นเอง เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ หน้าต่างนะครับ แทรกเข้าไปนะครับ พร้อมกับ trim ผนังให้ด้วยนั่นเองอ่ะเรามาดูการใส่หน้าต่างรูปแบบอื่นกันบ้างนะครับ บานเกล็ด เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็คลิกครอบ จำนวนบานเกล็ดเท่าไหร่นะครับ ผมใส่สักสี่ enter นะครับ จากนั้นผมก็คลิก บานเกล็ดที่ผม ค่อนข้างเยอะหน่อยนี่นะครับ แล้วก็พิมพ์ อันนี้สังเกตว่า บานเกล็ดเนี่ยมันเปิดออกอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเราไม่ต้องพิมพ์ Y นะครับ เพื่อให้มันสลับกลับมานะครับ ให้เรา enter ผ่านเลย โปรแกรมก็จะใส่นะครับตัวหน้าต่างเหล่านี้ออกไปนะครับในทิศทางที่ flip ออกไปนั่นเอง ในเมนูอื่นนะครับยังมีหน้าต่างที่เป็นตัว ทรี ดี นะครับ ท่านไหนที่ทำ สาม ดี บน CAD นะครับ ก็จะมีที่เป็น สาม ดี ให้นะครับ แล้วก็จะมีหนึ่งตัวครับก็คือเป็นหน้าต่างแบบ section นั่นเอง เป็นรูปตัดนะครับ ซึ่งการใช้งานก็จะก็จะคล้ายกันเลยนะครับ เลือกความกว้างนะครับ เลือกอ่าเลือกความหนาต่างๆ แล้วก็จากซ้ายไปขวานะครับ เปิดด้านซ้าย เปิดด้านขวาต่างๆ ก็จะคล้ายกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการเขียนผนัง อ่ะโทษครับ <laughs> เขียนประตูหน้าต่าง แล้วก็แทรกเข้าไปที่ผนังด้วยโปรแกรม AECplus ครับผม